มาแล้วพี่น้อง เสียงฮ้องหึมหึมมาแล้ว ฝน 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 แต่ว่าสิลงบ่ แต่ว่ามีเสียงฮ้องมาแล้ว ก้อนเมฆ ก้อนเมฆกระจายหลาย เนี่ยพี่น้อง ไปเบิ่ง ก้อนเมฆ ก้อนเมฆ แต่ว่าเสียงฟ้าฮ้อง เสียงฟ้าฮ้อง ฮึมฮ่ำ ฮึมฮ่ำ สิมีบ่ สิลงบ่ เพราะว่ากรมอุตุเพิ่นได้แจ้งว่ามันสิมาตอนเที่ยง 45 ว่าซั่น อันนี้มันบ่ายแล้ว บ่ทันเห็นลง แต่ว่าฟ้าฮ้องหึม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 อยู่ มาเด้อ มาเด้อ คอยอยู่เด้อ บ่ทันพอน้ำ บ่ทันพอนา บ่ทันได้ขังปานใด ทางพี้สิตก ทางพุ้นตกแล้วบ่ พี่น้องเอ้ย ทางร้อยเอ็ดแห้งเด้อ ปีนี้ น้ำบ่ทันได้พอไฮ่พอนาปานใด ข้าวก็บ่งาม รอฝน รอฝน มา มา เทลงมา เทลงมา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่น้อง ทางพุ้นมันต่ำแล้วดิ ทางใดน้อนี่น้อ แต่ว่าซื่อนี่ก็ยังแสงแดดอ่อนๆ อยู่ สลัวอยู่ ท้องฟ้าสลัวอยู่ หันบ่ทันลง มีแต่เสียงฮ้อง ฮ้องทางอื่นพุ้นพี่น้อง หึมๆ อยู่พุ้น พุ้นทางพุ้น ใกล้ ใกล้แล้วไป หึมฮ่ำหึมฮ่ำอยู่ หันบ่เห็น ก้อนเมฆมันแล่นพี่น้อง ไหลไปทางไหนบุ พุ้น พุ้น ไหลไปพุ้น นึกว่าสิลงง่ายๆ นี่บ่ เบิ่งเลยจ้ะ ก้อนเมฆ ก้อนเมฆแล่น ก้อนเมฆแล่นหนีแล้ว นู่นน่ะ พุ้น เสียงฮ้องทางพุ้น พี่น้องพุ้น พุ้น เสียงฮ้องทางพุ้น ทางพุ้นน่าสิตกแล้ว ไปทางจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง ฮ้องอยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ดพุ้น ฮ่า พุ้นน่ะ ทางนี้น่าสิฟ้าว น่าสิลุ้นบ่ขึ้นนะมื้อนี้ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า ขอบคุณที่เข้าชมคลิปเด้อพี่น้อง